ครับพี่เอ่อเมื่อกี้เนี่ยพี่ขวดเพิ่งจะเติมเงินให้พี่นะครับให้เท่าไหร่นะพี่นะ
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทก็ได้มาประมาณพันแปดร้อยเพชรผมจะมาใช้เงินตรงนี้เอ่อสุ่มคลองซวงกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับอืม
พันแปดร้อยเพชร ตองควงครับตองควง
เอาละพี่ ไป
ลองดูดิ
ว้าย
หมดพอดีมาพอดีเหรอ
ลูกซอง อุ้ยเกินเกิน
ตายแล้วก็ด้วยกู
เนี่ยตอนตอนมึงเป็นเยอะมึงก็จะเป็นมึงก็จะสวยกันเลยแล้วพอมึงตายมึงจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เป็นแบบพวกกูเนี่ยวิญญาณลายล้อมเลย
นี่โหด่านนี้พี่ว่า ขับรถไม่ได้วะ
มันไม่มีอะไรขัดขวางเราได้หรอกพี่
ติดตามให้แล้วนะคะ
ฮึบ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 โหเหนื่อยจังเลยพ่อมันจะถึงฮึบ
อะไร น้องกัสยพรนะ น้องกัสยาพรนะกัส
เอ้ยเด็กกระโปรงเอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยเปิดกูเลยนะเด็กกระโปรงนะ
กัสลาพร โอ้โหหน้ากูเลยอีกเวงเอ้ยไปแล้ว พี่คาลงล่างแล้วเนม โดดมาชุบพี่แล้วแหละ
แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่ง
สวย
เฮ้ยกูลูกประตูไม่เอ
เออเนมเนมมาชุบพี่ไงเนมมาชุบพี่ไงพี่พี่รู้พี่รู้พี่รู้
เปล่าพี่ผมพลาดตกลงมาเฉยๆผมพลาดตกลงมาพี่ต้องให้พี่ไม่รอดหรอก
โอ้คนดีอ่ะ พี่รู้ว่าเนมรักพี่พี่รู้ว่าเนมรักพี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องแก้เขิน
ไม่ ไม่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 กูล่วงพี่
โอ้ยเลวเอ้ย
พี่ว่ามันอยู่ไหนอะพี่
ไม่รู้วะ
เฮ้ยพี่อยู่ข้างบนเมื่อกี้มีคนเสียงเติมกระสุนคือ
หาดิ โดนแน่ยิงกูเหรอ มีที่ไหนล่ะไอ้บ้า
เอาไม่มีเหรอพี่ พวกเอาไอ้นี่ด้วยพี่เออเก็บเสียงไว้พี่
เอาครับ
โอเคแต่รอผมใส่เบื่อก่อน
โอ้ยสัตว์ ที่โคตรหลอนเลย เฮ้ยทำไรพี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ มีกระสุนอยู่ตรงนู้นไง เฮ้ย ไอ้ห่ำเอ้ยแบบ กระสุนบาเอ้ย
ฉันนั้นเหงา คุยกับความรู้สึก
เอาให้จบดิจบท่อนฮุกดิ
เหงาลึกๆด้วยความคิดถึงเธอ และทุกครั้ง เพ้อตัวเรียกชื่อเธอ มาร้องไงต่อนะพี่
ได้ยิน ไม่ว่าจะรีบบอกว่าจะบอกว่าจะฟังแต่ฟังฉันฉันฉันบอกว่าจะบอกว่าจะบอกจะบอก
พอเถอะพี่พอเถอะ
เจอรถแล้วเจอรถแล้ว
What พี่ว่าพี่เดี๋ยวผมจะเป็นโซเฟอร์ให้แล้วพี่นะผมเอา skill ในการขับขี่รถมาเลยแล้วพี่นะเพื่อเพื่อสิ่งนี้เลยแล้วนะจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยผมจะตั้งใจเรามาจะมารีวิวไว้ดีนะพี่รีวิวลูกซองควงนะพี่นะแต่ว่าพอเจอรถแล้วก็ช่างหัวมันแล้วกันนะพี่ลูกซองควงอ่ะ โอ้โหเอา
เฮ้ยเนมเนมเนมดูใต้รถดิเนมดูใต้รถดิ ปืนบาเลตอยู่ใต้รถ
<laughs> มันหมายความว่าไงวะพี่ให้ผมคิดภาพได้นะพี่คือรถมันจะวิ่งมาแบบนี้พี่
เออ เออมันยาว
แหมแล้วพอเรายิงปุ๊บมันจะตีลังกาอย่างนี้พี่
มันยาวมันยาว
คิดได้ไงเนี่ย
กูว่ากูจะตายแล้วเนี่ย
ไปพี่นี่ไหนๆเราก็เป็นผีทั้งทีนะพี่นั้นเราขึ้นมาบนหลังกระบะหน่อยพี่นี่นี่ ก็จัดมาสามชาติแล้วบางทีแป๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยย่อ
เฮ้ยผีน้อยโคโยตี้ว่ะ
เฮ้ยพี่พี่เฮ้ยหูอ่ากูรู้แล้วกูรู้แล้วโอ้โหมีเนินด้วยพี่
เฮ้ยลงเขาลงเขา
เออ
เฮ้ยทางนี้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยแต่พี่ดูดิดูดูเดือดดูนะ
ก็จะขึ้น เดี๋ยวพี่ลงให้ก็ได้มันมันหนักมันอาจจะหนักพี่หรือเปล่าพี่ช่วยดัน
พี่เข็นหน่อยเข็นหน่อยเข็นเข็น
ช่วยดันเขียนอยู่เขียนอยู่เขียนอยู่
โอเคโอเคไม่ <laughs> อย่าฟันดิ ขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา
โอเค ไม่หยุดมันจะเข้าได้ไงลงเข้ามา
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ไอ้
ไปฮะ
ไอ้คลิปนี้เรารีวิวลูกซองควงไม่ใช่เหรอวะ
ตกปะเนี่ย
เต็มพลังเต็มพิกัด
โอ้ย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 
โอ้ โหโอ้โหโอ้โห
ว่าตายแหละ
ขอสักทีเถอะนะขอสักทีเถอะเนี่ย เฮ้ยอุ้ยรู้แล้วที่ใหม่ที่ใหม่
อ่ะช่วยดันก็ได้เอ้า ไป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 
เออนี่พี่นี่เราก็ขึ้นนี่ไงนี่
รอด้วยดี
ว่าเราจะต้องตีลังกาได้หลายๆตลบเลยนะพี่นะ
ขำเลยพี่
เราตีลังกาได้หลายตลบมากๆเลยนะพี่นะ
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนมันจะมีรถสปอร์ตนะแต่มันหายไปไหนวะ
อาจจะมีคนขับไปก็ได้ไงพี่ เฮ้ยผมว่าได้ได้เนี่ยพอดี
คลิปสรุปคลิปนี้คลิปอะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
เออไม่ได้อะพี่โอ้โหมันเล็กไปอ่ะ
เล็กไป
ตรงนู้นเมื่อกี้เห็นรถแวบๆอ่ะใช่เปล่าก็ไม่รู้อ่ะพี่ พี่ว่าตรงไหนมีมั่งอ่ะพี่ผมจะไป
เนี่ยตรงเนี้ยแหละเราขับตามทางเนี่ยแรงแรงเร็วแรงทะลุมิติแล้ว
โอ้ โห โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางหน้ามีหน้ามีคน
้ เอ้ากูชนอะไรวะเนี่ยเอาเอา เอา เอาไว้มาชักปืนแล้วพี่
อ้าว คิดจะสู้เหรอเรียก
อุ้ยเราจะตายแล้วพี่จะตายแล้วจะตายแล้วเออสวย
อะเอาให้หน่อยดิสักสามแม็ก
ไม่ได้ซ้ำนี่ก็ไม่ใช่ MNJ TV จริงๆนะ
ซองโคอยู่นี่ได้ซองโคยัง
ได้แล้วพี่ได้ครับ pro player ซองควงคู่พี่มีเท่าไหร่ กระสุนอะ
มีสิบห้าแล้วพอแล้ว
เอาไปอีกเอาไปอีก
เอาไอวอลอย่างเดียวเอาไอวอลอย่างเดียว
มา
ตอนนี้เราจะเลิกคอดไอวอลแล้วนะทุกคน
ได้ได้อุ้ยได้
ข้างบนมีข้างบนมีคน
ผมได้เป็น pro player ซองควงคู่แน่เลยพี่ อุ้ยรถเราระเบิดอะโอ้โหเฟรมไคเซอร์ของฉันน่ะ
มันยิงรถเราเรา
เฟรมไคเซอร์ของข้า
อะไรอ่ะคนนี้ก็ทำอะไรอ่ะแองอ่ะ มีคนยืนเฉยๆว่ะเหรอ
Pro player ซองควงคู่ล็อกหัว อุ้ยมีคนเสียชีวิตด้วยพี่ เฮ้ยพี่ข้างหน้ามีตัว
หน้าอะไรนะ
ข้างหน้า
สิบห้าสามสิบอ่ะ
ใช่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  ไม่ เออเกือบตาย พี่ในบ้านก็มีนะ ผมชาร์จผมยิงไม่ได้พี่ผมไม่มีปืนชาร์จอ่ะ
อะไร
ผมไม่มีปืนยิงไกลผมเล่นลูกซองสองสองกระบอกเลย
แล้วเอ็งปืนอะไรอ่ะ ไม่มีปืนไกลใช่ไหมไม่ใช่ไม่มีปืนชาร์จ
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จัดการให้
เดี๋ยวพี่ฝากไว้นะพี่เป็นในระยะไกลผมนะพี่นะ
โอ้โหมันยิงพี่เหรอ
มันอยู่ตรงนั้นเหรอพี่ เอออุ้ยสับยิงสับยิงสับยิง
ไว้
อยากได้อยากได้ไอวอลจังเลยอะ มันอยู่ไหนพี่ข้างบนเหรอ
จะตายแล้ว
เอออุ้ยโกงจริงโกงจริงพี่โกงจริงโกงจริงเฮ้ย แล้วก็
ข้างล่างข้างบน
พี่ขอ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  เติมกระสุนไวเว้ย อุ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ของงัดหัวนะขอตัวตัวก่อนขอตัวตัวกับมัน เฮ้ยไม่ตายเฉยไอ้เก้ ไม่ตายเฉยไม่ตายเฉยโดนหัวแล้วพี่ไม่ตายเออ โดนหัวไม่ตายหรอโดนหัวไม่ตายหรอ
เต้นเต้นเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน อย่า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 
งอ pro player ซองควงคู่สำเร็จเสร็จสิ้น แดบ
ใคร เขาบอก เกมมันทำให้ฉันสร้างโลกตัวเอง โลก ในมือ